สวัสดีครับพี่น้องพันธมิตรและพี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดินทุกท่านครับ ก็ขอเราคารวะจิตใจกันนะครับต่อสู้กันมาวันที่เท่าไหร่อย่าไปสนใจพี่น้อง ถ้าเราต่อสู้เพื่อความถูกต้องวันไหนวันนั้นเราก็ต้องต่อสู้กันเรื่อยไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ใช่ไหมครับ ก็ขอส่งข่าวนะครับ พี่น้องพันธมิตรที่เมื่อวันจันทร์ที่เราได้ประชุมกันที่บ้านพระอาทิตย์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องสปอร์ตรถแห่ พี่น้องที่ร่วมลงชื่อกันไว้กรุณาติดต่อกลับมาที่ผมด้วยนะครับ สปอร์ตรถแห่เสร็จเรียบร้อยแล้วการรณรงค์จะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นแล้วครับทั่วทั้งแผ่นดินประเทศไทยครับนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะกรุณาติดต่อมาวันนั้นก็บอกเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วนะครับก็สามารถติดต่อมาได้แล้วทางผมก็จะส่งไปให้นะครับก็มีหลายๆชื่อก็จะทยอยส่งกันไปนะครับ พี่น้องครับ ก็ขอนัดหมาย วันที่9ที่หาดใหญ่นะครับมีการรณรงค์ใหญ่กัน เจอกันที่ศูนย์ข่าว ASTV หาดใหญ่ถนนนิพัฒน์อุทิศ3อยู่ด้านหลัง191นะครับพี่น้องที่ในพื้นที่ก็คงจะทราบเจอกัน9โมงนะฮะ9โมงเช้าเป็นการรณรงค์ใหญ่กันและวันที่11เจอกันที่โรงแรมเอเชียนเวลาเที่ยงเป็นต้นไปพี่น้องครับในพื้นที่นอกจากมีการรณรงค์เล็กๆตามจุดต่างๆนะครับพี่น้องก็ได้ช่วยกันเอาเอกสารไปแจกเอาสติ๊กเกอร์ไปแจกและทำความเข้าใจกับพี่น้อง ทุกพื้นที่นะครับเราทำงานกันเหน็ดเหนื่อยหลายๆคนเข้ามาช่วยหลายๆคนเห็นแล้วว่าถ้าเราเดินหน้าต่อไปในบรรยากาศทางการเมืองในรูปแบบเดิมๆย่อมที่จะนำพาประเทศไปสู่หุบเหวลึกลงไปทุกทีเพราะฉะนั้นการรณรงค์โหวตโนเป็นหน้าที่ของผู้ที่รักชาติรักแผ่นดินทุกท่านครับไม่ใช่หน้าที่ใครคนใดคนหนึ่ง วันนี้ผมมีเรื่องรำคาญใจกับคนที่เป็นไม้บรรทัดพี่น้องเอ้ย ชอบเอาตัวเองมาเป็นไม้บรรทัดไปวัดชาวบ้าน ผมมีความรู้สึกว่าอเนจอนาถใจ ว่าคนที่มีความรู้ คนที่ได้ชื่อว่าเป็นครูบาอาจารย์คนที่ได้ชื่อว่าเป็นที่ยกย่องในสังคม กลับมีแนวคิดเท่าหางอึ่งพี่น้อง คุณไม่เข้าใจความเป็นประชาธิปไตยภาคพลเมืองกันบ้างหรือไร คำคำนี้พวกคุณเคยสอนพวกเรามาโดยตลอดคำว่าพลเมืองยิ่งใหญ่ที่สุดคำว่าประชาชนยิ่งใหญ่ที่สุดคำว่าประชาธิปไตยประชาชนจะต้องเป็นใหญ่ที่สุด แล้วนี่คือประชาชนจะไปใช้สิทธิ์ออกเสียงในนามของประชาชนเองเขาจะไปเลือกใคร ก็เป็นสิทธิ์ของเขา ถูกไหมพี่น้อง เพราะถ้าประชาชนไปโหวตโนกันมากๆนี่คุณคะแนนเสียงมันจะตกต่ำลงใช่ไหมพี่น้อง คุณก็เลยออกมาแดกดันกันแน่กันแหนว่าโหวตโนไม่มีประโยชน์ ทั้งเวทีนี้พี่น้องประชาชนรู้หมดแล้วว่าประโยชน์ของการโหวตโนนำไปสู่การปฏิรูปการเมือง นำไปสู่การปฏิรูปการเมืองและการเมืองนั่นแหละคือการปฏิรูปประเทศไทยในอนาคตต่อไปสมองปัญญาแค่เด็กมัธยมนี่ยังคิดออกพี่น้อง พูดแล้วน้ำโหมันออกพี่น้องควันออกหู ไอ้แค่ปัญญาเรื่องแค่นี้แหละคิดกันนักกันหนาไอ้เรื่องสัตว์5ตัวนี้เป็นประเด็นของสังคมมาก ทำไมอ่ะเดือดร้อนอะไรกันนักหนาถ้าเราจะมีการตลาดที่ทำให้คนสนใจและชี้ประเด็นถูกต้องว่าเราเปรียบเทียบว่าคนเลวก็เหมือนสัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่งถ้าคุณไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานก็ไม่ต้องเจ็บร้อนแทน เป็นการแสดงสิทธิ์ของพี่น้องประชาชน ถูกไหมครับคุณจะเลือกรักสันติคุณก็หาเสียงของคุณไปดิถ้าคุณรักสันติจริงคุณก็หาเสียงไปใครจะเลือกคุณก็เรื่องของคุณ แต่เราเลือกโหวตโนก็เรื่องของเรา ใครชอบคุณอภิสิทธิ์ก็ไปเลือกคุณอภิสิทธิ์ดิ เลือกคุณอภิสิทธิ์ก็จะได้เทพเทือกก็มาเนวินเข้ามาอ้วนสั้นตันฉูก็เข้ามา เลือกคุณยิ่งลักษณ์ก็จะได้นายกรัฐมนตรีผู้หญิงเป็นคนแรกก็ไม่ดีเหรอจะได้รู้ว่าผู้หญิงนี่มันเป็นยังไงหลังจากที่เรา คาบเกี่ยวกันมาเยอะแล้วไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายพี่น้อง ให้มันชัดๆกันสักทีเถอะสังคมนี้จะเอาคนเผาบ้านเผาเมืองเอาคนล้มสถาบันคนไม่เอาเจ้ามาเป็นผู้บริหารประเทศจะได้รู้กันคราวนี้ล่ะพี่น้อง มันพูดกันอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งและทุกวันนี้นะครับ สื่อสารมวลชนทุกแขนง ไม่เคยพูดเรื่องโหวตโน ถามว่ามันเป็นสิทธิตามระบอบประชาธิปไตยที่บรรจุอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับที่เราใช้กันอยู่นี่แหละ สื่อสารมวลชนก็เดี้ยงกันไปหมดไม่มีหูไม่มีตาไม่มีจมูกมีแต่แบมือรับเงินใครให้ผลประโยชน์ก็เหมือนสุนัขเท่านั้นแหละครับพี่น้องเอ้ย เลี้ยงดูปูเสือกันอย่างดีมีผลประโยชน์ทับซ้อนกันหมดทุกวันนี้สื่อทุกสื่อพี่น้องหาสื่อดีๆได้ไหม หาสิครับ ก็เหมือนกับเราหานักการเมืองดีๆนั่นแหละหาได้ไหมครับ วันก่อนผมเคยบอกว่าคนเราเนี่ย มีดีอยู่ 70% มีชั่วอยู่ 30% แต่ส่วนใหญ่สังคมจะเอาความชั่วนี่มาคุยกัน แต่พอกลับไปกลับมาไปพินิจพิเคราะห์เนี่ย นั่นคือสังคมทั่วไปแต่สังคมของการเมือง มันมีความชั่วอยู่ตั้ง 70% น่ะพี่น้อง เราไม่ได้บอกว่าคุณชั่ว 100% หรอก คนดีก็มีอยู่ในวังวนของการเมืองที่เข้ามาอาสารักษาผลประโยชน์ของชาติแต่คนเหล่านั้นนะครับไม่มีกำลังที่จะคัดง้างกับความชั่วร้ายที่มันหมักหมมและซึมซับอยู่ทุกอนูของแผ่นดิน เราต้องเป็นพลังให้คนดีคนดียังมีอีกเยอะครับแต่เขาไม่อยากจะมาแปดเปื้อนกับทางการเมืองที่มีแต่สังมนุษย์เจ๋งเคร่งเท่านั้นแหละที่อยู่ในสังคมการเมืองทุกวันนี้ เราผลักดันต้องการให้คนดีเข้ามาครับ แล้วเราเองถามว่าคนบนเวทีนี้อยากได้อำนาจไปเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเข้าไปบริหารบ้านเมืองไหมเราไม่ต้องการเป็นอะไรเราขอเป็นคนไทยที่รักษาผลประโยชน์ของชาติเป็นพอใช่ไหมพี่น้อง ไม่ต้องกลัวว่าคุณสนธิจะไปเป็นนายกรัฐมนตรีลุงจำลองจะไปเป็นนายกรัฐมนตรีคนเหล่านี้เขาปล่อยวางแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นคือที่มาว่าเราจึงมาต่อสู้กันถึง100 กว่าวัน เราไม่ได้มีผลประโยชน์อันใดเข้าไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องผลประโยชน์ที่สำคัญที่สุดของสาธารณะของประเทศชาติก็คือ พี่น้องประชาชน เรื่องชาติเรื่องบ้านเมืองเป็นเรื่องใหญ่ ทุกวันนี้หลายๆคนทำงานในพื้นที่แต่ละจังหวัดเหน็ดเหนื่อยครับ โทรศัพท์พูดคุยกัน มันมีการแตกแยกในสังคมเป็นหลายระดับ พันธมิตรเองก็มีความแตกแยกกัน ผมเลยบอกว่าเอาความแตกแยกเอาความขัดข้องหมองใจเรื่องเล็กๆน้อยๆขอให้กลายเป็นเรื่องขี้หมาได้ไหมพี่น้องมาทำเรื่องใหญ่กันก่อน เสร็จศึกแล้วไปจะไปฟัดกันเหมือนหมาก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง รำคาญไม่ใช่อะไร เที่ยวมาเจาะแจะเจาะแจ๊อะไรกันมากมายก็ไม่รู้ แล้วคนแบบนี้จะอยู่บอกว่าจะมาทำงานการเมืองภาคประชาชนได้อย่างไรนะพี่น้อง และที่สำคัญ มันมีอีแอบหลายระดับชั้นพี่น้อง มีอีแอบระดับประเทศอีแอบระดับต่างจังหวัดอีแอบระหว่างตำบล อีแอบระหว่างหมู่บ้านมีหมดอะสังคมไทยแยกแยะกันให้ออกด้วยภูมิปัญญาของพี่น้องเองพี่น้อง บางคนก็ถูกพรรคประชาธิปัตย์ถีบออกมา ก็อยากจะมาร่วมกับพันธมิตรแหละ พอพันธมิตรขับเคลื่อนอะไรก็จะมาเกาะเกี่ยว ขอติดสอยห้อยตามไปด้วย มีทุกจังหวัดเลยพี่น้องเท่าที่ผมนั่งพูดคุยเป็นที่เจ็บขมองของพี่น้องที่ทำงานในนามภาคประชาชนที่ไม่มีองค์กรใดๆนอกจากองค์กรประเทศไทยพี่น้อง ก็ให้กำลังใจกันนะครับอย่าไปสนใจสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ใครทำได้อะไรทำป้ายไปไม่ถึงเขียนอะไรไม่ได้เอาน้ำหมากของปู่ย่าตายายมาเขียนป้ายผืนเล็กๆติดไว้หน้าบ้านก็ได้บอกว่าบ้านนี้โหวตโน ไม่จำเป็นจะต้องเอาสติ๊กเกอร์หัวหมาหัวแมวอะไรที่ไหนไปติดหรอก อะไรก็ได้ทำได้ทำเลยครับไม่ต้องรอ ถ้าเรารอเนี่ยเวลามันผ่านไปเรื่อยๆนักการเมืองก็พยายามตีกินไปเรื่อยๆหาผลประโยชน์ไปเรื่อยๆผลประโยชน์อะไรพี่น้องนักการเมืองระดับต่างจังหวัดก็มาหาเงินจากพรรคใหญ่ไง จากส่วนกลางเงินมันเยอะลงในพื้นที่สมมติเราลงไปสัก50 ล้าน ไอ้คนที่บอกว่ากูจะได้แน่หรือไม่ได้แน่กูขอกักใส่กระเป๋าไว้ก่อนสัก10 ล้านก่อนดีกว่ามันทำงานกันอย่างนี้พี่น้อง นี่คือนักการเมืองมันคิดโกงตั้งแต่เริ่มต้นตอนตั้งแต่หาเสียงเลยครับพี่น้องแล้วจะให้คนเหล่านี้ มาอยู่ในอำนาจได้อย่างไร ครับมีพี่น้องที่หาดใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจส่งข่าวให้มาตลอดนะครับ ก็มีคำถามอันนี้ฝากคำถามไปยังคณะกรรมการปกป้องราชอาณาจักรด้วยว่า ในวันเลือกตั้ง พี่น้องจะใส่เสื้อโหวตโนเข้าคูหาได้หรือไม่ หรือไปป้วนเปี้ยนแถวหน่วยเลือกตั้งนี้ได้หรือไม่ เป็นคำถามให้คณะกรรมการปกป้องราชอาณาจักรช่วยตอบหน่อยผมไม่ได้จบกฎหมาย เพราะฉะนั้นคำถามนี้ก็ส่งผ่านออกอากาศไปแล้วนะครับ ก็นี่คือปัญหาของในพื้นที่เหมือนกันผมก็ตอบไม่ถูกแต่วันนั้นไม่ว่าใส่เสื้อสีอะไรพี่น้อง ใส่ไปเถอะครับไม่ว่าพี่น้องจะใส่เสื้อสีแดงสีอะไรก็แล้วแต่ ไปทำหน้าที่ของท่านในการเลือกตั้ง เลือกใครเราไม่ว่า แต่ผมอยากจะให้คิดถึงชาติถึงแผ่นดินเป็นเรื่องใหญ่ คุณชอบคุณทักษิณคุณก็ไปเลือกคุณทักษิณเราก็ไม่ได้ว่าจริงไหมครับพี่น้อง คุณชอบอภิสิทธิ์คุณก็ไปเลือกคุณอภิสิทธิ์เราก็ไม่ได้ว่าคุณ แต่สิ่งที่เราสะกิดให้คุณเนี่ย แต่เที่ยวนี้มันสะกิดแรงไปหน่อยพี่น้องชายโครงของนักการเมืองเร็วๆมันแดงไปหมดเหมือนนักมวยถูกเตะซ้ายเตะขวาเตะซ้ายเตะขวา มันมึนหมัดกับไอ้โหวตโนนี่แหละ โดยเฉพาะพรรคเล็กๆไอ้คนที่อยากจะเป็นตัวแทนของคนจำนวน สักนิดหนึ่งอยากจะกระเสือกกระสนถือว่าได้มีส่วนร่วมตั้งพรรคเล็กๆขึ้นมาคอยจ่อคิวที่จะไปร่วมเป็นโสเภณีทางการเมืองแบบไหนก็ได้ ขอให้เป็นรัฐบาลคนเหล่านี้แหละครับอันตรายที่สุดแล้วก็ออกมาต่อต้านโหวตโนไม่มีประโยชน์เสียงของพี่น้องไม่มีความหมาย โหวตโนก็เอาไปทิ้งน้ำเปล่าๆคนคิดแบบนี้แหละครับคือกลัวโหวตโนมากที่สุดแล้วเขาจะพยายามพูดให้เราบั่นทอนกำลังใจเราบั่นทอนทุกสิ่งทุกอย่างเรา เมื่อเช้าก็ดูข่าวนิดบอกว่าพรรคผมก็มีดีนะดีกว่าโหวตโนตั้งเยอะ ก็ถูกแหละครับคุณคนน่ะมันต้องดีกว่าหมาแต่ถ้าหมาไปทำแย่กว่าคนนะเขาเรียกว่าสัตว์เดรัจฉาน ตรรกะแบบนี้ง่ายๆเลยคนน่ะมันดีกว่าหมาอยู่แล้วถูกไหมพี่น้องคนมันดีกว่าสัตว์อยู่แล้วแต่พฤติกรรมของคนต่างหากที่ทำยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อประเทศ บางคนไม่รู้อยู่ที่ไหนพี่น้องอันนี้ไม่ใช่เชียร์เบอร์หนึ่งนะไม่ใช่ บางคนเนี่ยไม่รู้อยู่จากไหนอยู่วันดีคืนดีพอมีหน้าเลือกตั้งก็โผล่หน้าออกมาแพลมหนึ่งเหมือนแลนออกจากรูพี่น้อง พอเลือกตั้งเสร็จก็กลับลงรูทำภารกิจตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วสร้างสีสันทางการเมือง ครับพี่น้องครับ กลไก ของการเมืองนั้นมันซับซ้อน กับดักทางการเมืองมันมีหลากหลายรูปแบบ ผมย้ำอยู่เสมอถ้าเราอยากจะเป็นภาคประชาชนที่หลายๆคนภูมิอกภูมิใจนักหนา ต้องเข้าใจและตกผลึกทางความคิดกันให้ได้ว่าการเป็นการเมืองภาคประชาชนเนี่ยมันไม่มีองค์กรใดรองรับหรอกครับนักการเมืองก็ไม่ชอบ องค์กรใดที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับภาครัฐ ก็ไม่ชอบพี่น้อง เพราะอะไร เพราะพวกเรากูชกแบบมวยวัดเลยพี่น้องอะไรไม่ถูกต้องเราเดินหน้าลุยกับมันเราไม่เกรงอกเกรงใจเพราะพี่น้องไม่ได้รับงบประมาณมาจากรัฐบาลมาขับเคลื่อนถูกหรือเปล่า แต่บางองค์กรมีรัฐบาลขับเคลื่อนของงบประมาณจากองค์กรรัฐบาลมาขับเคลื่อนพอพาชาวบ้านเดินไปถึงข้างหน้านิดหน่อยกูหยุดแล้วเดี๋ยวงบประมาณกูหมดเงินในกระเป๋ากูไม่มีแต่ประชาชนไม่ได้ประโยชน์ พอพูดแล้วมันลึกพี่น้อง มันพูดด้วยความรู้สึกจากคนไม่มีองค์กรนี่แหละแต่อย่างน้อย องค์กรที่เราอยู่เราต้องรักษาไว้ให้ได้ ถึงเราอาจจะเป็นคนส่วนน้อยของสังคมในมุมมองแต่มันเป็นคนส่วนมากของคนในสังคมที่กำลังลุกตื่นขึ้นมาที่จะต่อสู้กับสิ่งที่เลวร้ายสังคมเรายอมให้ความเลวร้ายครอบงำสังคมไปไม่ได้แล้วพี่น้องครอบงำตั้งแต่รัฐบาลครอบงำตั้งแต่รัฐมนตรีกระทรวงครอบงำทุกองค์กรจังหวัด อำเภอหมู่บ้านครอบงำไปหมดด้วยความเลวร้ายด้วยอิทธิพลการข่มขู่ด้วย การว่าจ้างอะไรต่างๆพวกนี้ยามที่เวลาเขาอยากได้เสียงพี่น้องก็ต้องเป็นทาสในเรือนเบี้ยให้กับเขาพี่น้องก็ต้องมา คลานตามเขาต้อยๆแล้วแต่เขาจะสั่งนิ้วชี้ เราเลิกทาสมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วนะครับและรัชกาลที่5เป็นตัวแบบอย่างให้เราคนไทยรักษาชาติรักษาแผ่นดินถึงจะมีน้อยแต่เราก็จะต่อยไม่หยุดละพี่น้องเราจะสู้กับมันสักตั้งหนึ่ง ให้มันรู้ไปนะครับ การเลือกตั้งเที่ยวนี้ ผมตอกย้ำตรงจุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือการชิงบ้านชิงเมืองออกมาจากนักการเมืองที่แสวงหาผลประโยชน์จากพี่น้องประชาชนโดยตลอดทุกวันนี้ เงินทุกบาทของพี่น้องเข้ากระเป๋านักการเมือง เงินทุกบาทของพี่น้องที่เร่งรีบทำมาหากินกันอยู่ทุกวันนี้เป็นเงินของพี่น้องที่ต้องเสียภาษี แล้วเขาเอาภาษีเหล่านี้แหละไปใช้ผลประโยชน์กับพวกพ้องของเขาเอง ถ้าเป็นเงินของนักการเมืองมันควักออกมาเลยดิไม่ต้องเอาเงินภาษีของพี่น้องประชาชนไปทำปู้ยี่ปู้ยำก็เรื่องโคตรตระกูลของคุณครับพี่น้อง ไปทำกันเลย ไปละเลงไปผลาญกันเล่นได้เลย ไม่ว่า แล้วอีกเรื่องหนึ่งทำไมผมจึงบอกว่าคือการชิงบ้านชิงเมือง กระแสของการสั่นคลอนสถาบันยังอยู่ในวงจรของประเทศไทยและนับวันยิ่งโตยิ่งโตเพราะนักการเมืองไม่ได้เข้าไปปกป้องอย่างจริงๆเหมือนคำพูดที่เขากล่าวไว้กับพี่น้องประชาชน นี่คือเรื่องมหันตภัยยิ่งใหญ่ที่สุดของพี่น้องประชาชน มันมองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นแค่การเลือกตั้งธรรมดาสื่อก็ไปจับกระแสวันนี้อภิสิทธิ์ไปไหนมากไปไหนคุณยิ่งลกยิ่งรักนะไม่ยิ่งรก ไปไหนไปทำอะไรไปไถวัวกับควายไปไถควายกับวัวอะไรต่างๆพวกนี้มันทำได้หมดแล้วครับชั่วโมงนี้ บอกให้มันเล่นตีไก่แบบไอ้ไม้ปิ้งไก่ไม้ไก่เสียบตูดมันก็เล่นเป็นพวกนี้นะ แล้วปิ้งไปปิ้งมาแล้วแต่ประชาชนจะสั่งแต่พอมันได้อำนาจวาสนาไปแล้วประชาชนพูดคำเดียวคนเดียวมันก็ไม่ฟังต่อให้คนเป็นแสนพูดเขาก็ไม่ฟังพี่น้อง นี่คือการเมืองไทยที่หมักหมมความเลวร้าย น้ำดีที่จะไปไล่มันอาจจะไม่มีผลทางกฎหมายในวันนี้แต่ถ้านักการเมืองที่มีคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมพอเขาก็คงมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปกับการที่มีคะแนนเสียงโหวตโนเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเพราะประชาชนรู้ทันนักการเมืองแล้วครับวันนี้ ช่วยกัน อย่าท้อแท้อย่าท้อถอย นะครับ เอาละมีเวลากันน้อยนะครับ ช่วงนี้อาจจะมาเจอพี่น้องบ่อยหน่อย เหมือนพี่หมีบอกนะครับว่าวิทยากรของเราหลายท่านเดินทางออก ไปศึก แนวรบด้านนอกเพราะฉะนั้นแนวรบด้านในเราเนี่ยตกผลึกหนาแน่นอยู่แล้วเราไม่ห่วงเพราะฉะนั้นขุนศึกของเราจึงออกไปชายแดนพี่น้อง ไปปราบปรามกบฏทั้งหมดให้ราบเรียบไปหน้ากลองด้วยการโหวตโนพี่น้อง เมื่อเช้าไปตลาด มีคนว่าพี่ๆมาซื้อของหนูบ้างเลยหนูก็เสื้อแดงนะเขาเห็นผมใส่เสื้อสีส้มเนี่ยเป็นเสื้อสีแดงนอกจากโง่และตาบอดสีอีก <laughs> ไม่เป็นไรเขาคิดเขาเห็นผมเนี่ยไปคุยกับเสื้อแดงอยู่ทุกวันผมชอบคุยกับแม่ค้าเสื้อแดง แล้วแลกเปลี่ยนแนวคิดกันไอ้คนข้างๆบอกว่ามาซื้อหนูบ้างดิหนูก็เสื้อแดงนะว่าเรื่องของมึง <laughs> ครับพี่น้อง ก็วันนี้หมั่นไส้คนที่เกลียดสัตว์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะจัดบทกลอนนี้ให้ นะครับ เป็นการทิ้งท้าย กลพ่นตะโกนด่ากลางสภาสัตว์หน้าขน ยัวเยี้ยแต่ละตนไม่เห็นบ่นว่าหยาบคาย ประชาชนใช้ข้างนอกมันบอกใช้ไม่ได้ มันบอกใช้ไม่ได้ไอสัตว์หน้าขนเนี่ย สงวนสัตว์ส่วนตัวไว้ แจกกันได้ในสภา ก็คุณอยากเป็นสัตว์เราก็จัดหนักๆและส่งให้ ถ้าคุณปุรชัยหรือคุณอะไรก็แล้วแต่เหมือนตัวไหนก็เลือกไปใส่หน้าตัวเองแทน ขอร้องอย่าเห่าหอน ถ้าไม่ชอบอย่ามาหวงแหน แบ่งไปเลย แบ่งให้ทั่ว ตัวที่อยากเป็นผู้แทน ไม่ว่าแลนลิงเสือหรือหมาควายเอาไปเลยพี่น้องถ้าอยากเป็นตัวไหน ผู้แทนอยากเป็นตัวไหนเลือกไปสักตัวหนึ่งนะครับเพราะเราตกผลึกทางความคิดแล้วการปฏิรูปประเทศไทยจะต้องเกิดขึ้นเราอยู่ในวังวนแบบนี้ไม่ได้ พรรคการเมืองไม่ว่าพรรคไหนก็แล้วแต่ถึงคราล่มสลายสลายด้วยตัวของมันเองพี่น้องแผลมันเริ่มเห็นว่าเหมือนเชื้อเอดส์ค่อยๆลุกลามพรรคการเมืองมันผสมพันธุ์กันเลยเป็นติดเชื้อเอดส์กันไปหมดแล้วพี่น้องเหมือนคนติดเชื้อเอดส์วาระสุดท้าย คนที่จะมาเยียวยาบ้านนี้เมืองนี้ประเทศชาติพี่น้องไม่ต้องไปรออัศวินม้าขาวขี่ม้าแดงอะไรทั้งหมดแล้วครับพี่น้องทำได้ อยู่ที่ว่าพี่น้องจะเข้าใจและออกมาทำหรือไม่ พลังของพี่น้องนี่เหลือเฟือ พลังแห่งคุณงามความดีพลังแห่งศีลธรรมพลังแห่งจริยธรรมของพี่น้องพลังเหล่านี้แหละจะพาชาติของเราไปรอด ไม่ต้องรอให้ใครมาปฏิวัติรัฐประหารนั่นก็คือผลัดเปลี่ยนมือแสวงหาอำนาจซึ่งกันและกัน มันเป็นบทเรียนที่ตอกย้ำจิตสำนึกของเราให้รับรู้ว่าเราพึ่งใครไม่ได้นอกจากพี่น้องประชาชนด้วยกันเอง และขอย้ำว่าการโหวตโนเที่ยวนี้ไม่ใช่หน้าที่ของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแต่เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงนอกจากคนไทยที่ยังมีหัวใจ ความเป็นทาสอยากจะเป็นทาสนักการเมืองเพียงเห็นแก่ผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆเท่านั้นขอฝากไว้ครับพี่น้องครั้งนี้คือการชิงบ้านชิงเมืองกันออกมานักรบของพระราชาจงทำหน้าที่ของท่านให้ดีเถิดจงปกป้องแผ่นดินให้ดีเถิด เราอย่าไปหวังว่าผืนแผ่นดินเราจะเสียหรือเราจะได้ เพราะว่าเราพูดจนแหกปากจะตายกันเป็นคนๆไปแล้วเขาก็ไม่ฟัง นั่นคือนักการเมืองปัจจุบันเราบอกว่า MOU 2543 ไม่มีประโยชน์เขาก็บอกว่ากูก็ขอกอดไว้ การ เป็นภาคีมรดกโลก ก็ถ้าเรายกเลิกก็ไม่ต้องไปประชุมปรึกษาหารือหรือต้องเดินตามเขมรเข้าไปสู่ศาลโลกถูกไหมครับนี่คือตรรกะง่ายๆแล้วไอ้ที่เขมรมายึดครองแผ่นดินเราก็ขับไล่ออกไปแค่นั้น แต่นี่คือการหนีปัญหาไง ให้ทุกคนลืมเรื่องของปราสาทพระวิหารแล้วหันกลับเข้ามาสู่การเลือกตั้ง จริงๆปัญหามันก็คือมันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ไม่มีใครเข้าไปแก้ไข ง่ายๆครับ แผ่นดินไทยกับเขมรปักปันเขตแดนเสร็จสรรพเรียบร้อยมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้ว แล้วคุณชวนหลีกภัยก็ไปเซ็น MOU กับเขมร แล้วก็ไปสร้างเขตแดนขึ้นใหม่ เพราะใน MOU 2543 นั้นบอกว่าการกระทำและปักปันเขตแดนใดๆก็แล้วแต่จะต้องยึดถือมาตราส่วน1:200,000คุณชวนหลีกภัยครับ แล้วบอกว่ามันไม่เสียหายได้อย่างไร แค่นี้แหละชาวบ้านเข้าใจง่ายๆเมื่อก่อนมันมีอยู่แล้วถูกต้องอยู่แล้วมีอยู่แล้วเขมรไม่กล้าลุกล้ำเข้ามาพอเซ็น MOU 2543 เขมรก็ลุกล้ำเข้ามาอ้างว่ามาตรา1:200,000แล้วคุณจะขับไล่มันก็ไม่ได้เพราะ MOU บอกว่ามีการพูดคุย JBC อะไรต่างๆบอกว่าจะขับไล่ไม่ได้ต้องใช้สันติวิธี นี่มันเป็นซะอย่างนี้ แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องทับซ้อนนะครับทำความเข้าใจยากนิดนึงแล้วมันก็ลากพวกเราลงมาสู่การเลือกตั้งอีกแล้วพี่น้อง แล้วพอมันเลือกตั้งเสร็จมันก็ได้พวกมันไปแล้วมันก็ไปสานต่อเจตนารมณ์ MOU 2543 ไม่ว่าทักษิณหรือว่าไม่ว่าทักอะไรล่ะนะหรือว่ารัฐบาลไหนก็แล้วแต่เพราะตรงนั้นคือมูลค่ามหาศาลที่ทุนมหาอำนาจระดับโลกต้องการที่ไปครอบครองเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณอภิสิทธิ์หรือใครก็แล้วแต่อยู่ภายใต้มหาอำนาจของกลุ่มทุนระดับโลกทั้งนั้นละพี่น้องพี่น้องไม่ต้องไปฝากความหวังไว้กับนักการเมืองเหล่านี้เพราะมันก็คือทาสมหาอำนาจแค่นั้นเอง พี่น้องครับ ประเทศนี้บ้านนี้ เรากำหนดตัวเองได้นะครับ เราชี้ชะตาชีวิตได้ เราปล่อยให้คน500กว่าคนมาบริหารจัดการประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้โดยไม่ฟังเสียงประชาชนมานานแล้วถึงเวลาเราจะต้องไปใช้สิทธิ์ของเราแล้วใครบอกว่าการใช้สิทธิ์โหวตโนไม่มีประโยชน์ตบปากมันไปเลยพี่น้อง แต่ไม่ใช่เอามือไปตบนะ เอาสมองของพี่น้องเอาปัญญาของพี่น้องที่มีถ่ายทอดแล้วก็ไปตบจูบตบจูบเหมือนวันนั้นที่ผมบอกว่าทุกวันนี้คุณอภิสิทธิ์ไปไหนไม่ดอดร่อแร่ร่อแร่ร่อแร่เพราะอาจารย์ปานเทพก็จูบทีตบทีอาจารย์เทพมนตรีก็กอดทีจูบทีตบทีด้วยความรักความเอ็นดูให้ข้อมูลไปแล้วเสือกไม่ทำเองก็ช่วยไม่ได้พี่น้องทำตัวเองทั้งนั้น แล้วทุกวันนี้มาคร่ำครวญอะไรล่ะ วาดผีของทักษิณชินวัตรจะให้คนกลัว พี่น้องประชาชนไม่กลัวหรอกครับเพราะพี่น้องยืนหยัดอยู่บนความถูกต้องและเราจะต้องเอาประเทศชาติของเรากลับคืนมาอยู่เส้นทางที่ถูกต้องให้ได้ด้วยมือของพี่น้องประชาชนเอง3 กรกฎาคมไม่เลือกใครแต่ไปใช้สิทธิ์ครับพี่น้องกา โหวตโน ช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนนให้ผู้ใดช่องนั้นแหละกาไปเถอะครับพี่น้องจะไม่ผิดหวังเราทำของเราเองได้นักการเมืองไม่ต้องมายุ่งมึงหาเสียงไปกูจะโหวตโนอย่างเดียวขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่สุมิตรนวลมณีผู้ประสานงานพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจังหวัดสงขลานะคะ ชอบใจมากค่ะเวลาที่พี่สุมิตรขึ้นมาบนเวทีนี้เสมือนเป็นหนึ่งคนที่บอกว่าทำความดีแล้วจะต้องไปเกรงกลัวใครนะคะแล้วเรื่องของการทำความดีสามารถทำได้ทุกวันด้วย ถ้าเรามั่นใจว่าทางที่เราเดินมานั้นเป็นหนทางที่ถูกต้องเหมาะสมและก็สร้างประโยชน์ให้กับแผ่นดินนี้เราก็ทำต่อไปนะคะไม่ต้องไปเกรงใจใครเพราะว่าขนาดบางคนเนี่ยเป็นผู้บริหารประเทศเวลาที่โกงคอร์รัปชันเขายังไม่เกรงใจประชาชนเลยใช่ไหมคะพ่อแม่พี่น้อง มีนักเขียนนักวิชาการบางกลุ่มบางคนนะพยายามที่จะ สื่อสารให้ประชาชนเข้าใจแบบผิดๆนะในฐานะของนักเขียนมองการเมืองแบบที่ไม่เข้าใจแล้วบอกว่า แม้ประชาธิปไตยจะเป็นการโกงและคอร์รัปชันซึ่งถือว่าเป็นความสามานเขาบอกว่านั่นก็ถือว่าเป็นความสามานของคนทั้งแผ่นดินนะมันยืนยันว่ามันไม่ใช่ความสามานของคนทั้งแผ่นดินเพราะว่าความชั่วความเลวการโกงนั้นมันเป็นความชั่วส่วนบุคคลค่ะพ่อแม่พี่น้องไม่ใช่ความสามานทั้งประเทศชาติเพราะการกระทำของนักการเมืองนะคะพ่อแม่พี่น้องเราแยกให้ชัดเจนแล้วมาถึงวันนี้สำหรับช่วงต่อไปพ่อแม่พี่น้องจะได้พบนะคะกับบรรยากาศในช่วงบ่ายแบบนี้นะคะกับวงเสวนาสภากาแฟสภาประชาชนค่ะ